รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันอังคารที่ 14 ตุลาคม จนถึงตอนนี้ก็นับเป็นเวลาราว 272 วันเข้าไปแล้วนะครับ ที่ลิซานโด มาร์ติเนซหายหน้าหายตาไปจากการลงสนามรับใช้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมอย่างเป็นทางการ ตีเป็นจำนวนเกมที่พลาดช่วยทีมปีศาจแดง ตามข้อมูลที่เว็บไซต์ Transfer Market ลงไว้ก็คือ 33 เกม จากกรอบฤดูกาล 2024-2025 โดยอาการเจ็บล่าสุดของเขาที่เกิดขึ้นนั้น คือการเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาด ซึ่งในภาษาเรียกสั้นๆว่า ACL ถือเป็นหนึ่งในอาการบาดเจ็บระดับฝันร้ายของนักกีฬาอาชีพทุกประเภทเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเส้นเอ็นบริเวณดังกล่าวนี้สัมพันธ์กับการเดินและการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ และหากรักษาไม่ดีก็มีโอกาสจะอักเสบลุกลามเรื้อรังได้ง่ายๆ นี่อาจเป็นเหตุผลสำคัญด้วยนะครับว่าทำไมทีมโค้ชของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถึงไม่ได้พยายามเร่งรัดกระบวนการรักษาของลิซานโด มาร์ติเนซมากนัก โดยรายงานที่ออกมาล่าสุดนะครับระบุว่าเจ้าตัวเดินทางไปที่ดูไบเพื่อเข้ารับการรักษาตามกระบวนการที่มีกำหนดไว้โดยสาเหตุหลักของการต้องไปดูไบก็เพราะว่าอากาศที่นั่นอบอุ่น และเอื้อต่อการฟื้นตัวในเฟสของการรักษาตอนนี้ของเขามากกว่าสภาพอากาศฝั่งยุโรป ส่วนคาดการณ์เบื้องต้นที่ออกมาระบุว่าเจ้าตัวน่าจะสามารถกลับมาลงซ้อมกับทีมได้หลังจากเบรกทีมชาติรอบนี้นะครับ แต่กำหนดการ comeback ช่วยทีมในเกมแข่งขันอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นเมื่อไหร่นั้นยังไม่ชัดเจน แต่คาดหวังกันว่าภายในปีปฏิทินนี้แฟนผีน่าจะได้เห็นลิซานโด มาร์ติเนสลงเล่นได้แล้วในเบื้องต้น อยู่ที่ว่าจะเป็นช่วงไหนและเกมไหนเท่านั้นเองสิ่งที่น่าสนใจจากประเด็นการกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสคือคำถามตัวโตๆครับที่ว่าการกลับมารอบนี้ของเจ้าตัวจะสามารถยืนระยะช่วยทีมได้ต่อเนื่องแค่ไหนนี่แหละครับสำหรับลิซานโด มาร์ติเนสในแง่ของความสามารถในการเล่นและการเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในระบบเกมของทีมภายใต้รูเบน อโมริมนั้นไม่ใช่คำถามเลยนะครับหลายคนทราบดีครับถึงความสามารถที่เขามีและทักษะสไตล์การเล่นที่เขาเป็นนั้นจะเติมเต็มมิติการขึ้นเกมและขันความแข็งแกร่งในแนวรับให้ปีศาจแดงได้แน่นอนตรงจุดนี้หากใครสงสัยได้ยากหากทว่าปัญหาจริงๆก็อย่างที่บอกไปคือการยืนระยะช่วยทีมให้ได้ต่อเนื่องเพราะสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันก็คือแนวทางการเล่นที่ลิซานโด มาร์ติเนสนำเสนอออกมาในสนามคือแนวทางการเล่นที่ค่อนข้างจะเชื้อเชิญชวนให้อาการบาดเจ็บหนักๆมาถามหาได้ไม่ยากเช่นกันลูกบูลูกหนักที่เจ้าตัวเคยใส่สุดทุกจังหวะกลับมาคราวนี้เขาเองก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการให้ซอฟต์ลงโดยไม่หย่อนประสิทธิภาพลงไปเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าธรรมชาติของนักกีฬาอาชีพเมื่อถึงจุดที่เคยเจออาการเจ็บหนักๆเล่นงานมาแล้วครั้งหนึ่งหากกลับมาได้แล้วไม่ยอมปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นให้สอดคล้องทนุถนอมร่างกายขึ้นมาบ้างถ้ากลับมาแล้วยังคงเล่นแบบระห่ำดุดันตรงไปตรงมาอย่างเดิมมันก็ง่ายมากที่ผู้เล่นคนนั้นจะย้อนกลับไปประสบปัญหาบาดเจ็บหนักได้อีกครั้งซึ่งในกรณีของลิซานโด มาร์ติเนสนั้นไม่ควรอย่างยิ่งเมื่อมองว่าสัญญาปัจจุบันของเขากับทีมนั้นเหลือจนถึงปี 2027 ถ้านับแบบลงรายละเอียดคือหมายความว่าเจ้าตัวมีเวลาในการกลับมาทำผลงานคราวนี้คือฤดูกาลปัจจุบันที่เหลือกับอีกหนึ่งฤดูกาลหน้าฤดูกาล 2026-2027 แบบเต็มๆ1ฤดูกาลก่อนจะเข้าสู่ช่วงสิ้นสุดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี 2027 กรอบเวลาเหล่านี้ทำให้จึงบอกครับว่าเขาไม่สมควรต้องเจออาการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสในระดับที่จะพาเขาไปจากผลงานการลงเล่นให้ทีมนานระดับหลักเดือนอีกแล้วในแง่ของนักฟุตบอลนั้นต่อให้จะมีฝีไม้ลายมือมากมายขนาดไหนถ้าที่สุดแล้วไม่สามารถจะอยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมจะเป็นตัวเลือกใช้งานได้จริงของคนเป็นโค้ชในทุกสัปดาห์มันก็เท่านั้นนะครับซึ่งจุดนี้เองครับที่ทีมสตาฟปีศาจแดงก็น่าจะทราบกันดีและตระหนักดีถึงความสำคัญของการกลับมาลงสนามคราวนี้ของลิซานโด มาร์ติเนซเนื่องจากย้อนไปสักราว 1-2 เดือนก่อนมันเคยมีข่าวออกมาแล้วว่าจริงๆนั้นตัวนักเตะปรารถนาอยากกลับมาลงสนามช่วยทีมแล้วแต่ถูกทัดทานจากทีมสตาฟเอาไว้เพราะทีมสตาฟมองว่ามันจะเป็นการเร่งรัดกระบวนการเกินไปจนอาจทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีและการกลับมาเร็วกว่ากำหนดเกินไปอาจส่งผลให้เจ้าตัวเสี่ยงจะกลับไปล้มเจ็บซ้ำอีกง่ายๆก็ถือว่าสำคัญมากนะครับสำหรับลิซานโด มาร์ติเนซเพราะการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีเขาอยู่ในสนามมันไม่ใช่แค่ประโยชน์เรื่องของมิติการเล่นที่เจ้าตัวนำมาเติมเต็มให้เท่านั้นหากแต่มันยังมีประโยชน์ในแง่ของคาแรคเตอร์ที่ถูกต้องซึ่งตัวของลิซานโด มาร์ติเนซมีในตัวเองและมักนำมาเป็นแรงผลักดันเพื่อนร่วมทีมให้มีความมุ่งมั่นมากขึ้นด้วยในคราวเดียวกันแต่อย่างที่บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วต่อให้จะเป็นนักฟุตบอลที่มีคุณสมบัติพิเศษขนาดไหนถ้าไม่สามารถอยู่ในหมวดที่พร้อมจะถูกส่งลงสนามให้โค้ชใช้งานได้เต็มที่คุณสมบัติพิเศษต่างๆที่มีก็ไม่ต่างอะไรกับสมาร์ทโฟนแบตหมดเป็นแค่ที่ทับกระดาษอันนึงบนโต๊ะเท่านั้นต่อที่ประเด็นรายวันความคิดเห็นที่น่าสนใจของเวสบาวอดีตผู้เล่นปีศาจแดงโดยเขาออกมาพูดกรณีอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดกับทางบาร์เซโลนาที่เจ้าตัวกำลังมีผลงานที่ดีออกมาให้เห็นโดยเวสบาวมองว่าแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่ามาคัส แรชฟอร์ดจะได้ย้ายไปเป็นผู้เล่นของบาร์เซโลนาแบบถาวรรวมถึงเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการที่มาคัส แรชฟอร์ดจะกลับมาเล่นในชุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่อไปหลังสิ้นสุดสัญญาเช่ายืมเวสบาวกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากมากนะเขาอยู่ในนั้นตลอดทั้งฤดูกาลส่วนความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นมันไม่มีอะไรประกันได้เลยผมเคยพูดมาก่อนแล้วผมคิดว่าเขาจะทำได้ดีเพราะเขามีทัศนคติที่เหมาะสมกับความสำเร็จเราต้องรอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับเขาซึ่งตอนนี้มันเริ่มต้นได้ดีมากๆเลยทีเดียวถ้าถามว่าหากผมมีอำนาจตัดสินใจผมจะดึงเขากลับมาหรือไม่ผมยังตอบไม่ได้แน่ชัดเพราะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการในฤดูกาลหน้าและมันก็จะขึ้นอยู่กับทั้งตัวของผู้จัดการและตัวนักเตะเองด้วยแต่คุณก็เห็นได้ชัดว่ามาคัสกำลังมีความสุขกับชีวิตที่บาร์เซโลนาและเมื่อชีวิตของคุณดีฟุตบอลของคุณก็ดีไปด้วยมันง่ายๆแค่นั้นเองเขากำลังสนุกกับมันและผมก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปไม่ว่าเขาจะอยู่กับสโมสรไหนก็ตามถ้าสุดท้ายแล้วมีการตัดสินใจให้เขากลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและเขายังอยู่ในฟอร์มแบบนี้มันก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับทีมแน่นอนสำหรับอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดสาเหตุที่ประเด็นกลับมาเป็นที่พูดถึงมากขึ้นหลักๆเกิดจากการที่เจ้าตัวสร้างผลงานในชุดบาร์เซโลนาได้ดีเป็นชิ้นเป็นอันชัดเจน ไอแซค ซีโลชานของ Manchester Evening News ยังมีบทความที่ใช้คำพาดหัวชัดๆเลยนะครับว่าบางทีการตัดสินใจย้ายทีมของมาคัส แรชฟอร์ดแบบย้ายขาดถาวรออกจากยูไนเต็ดหลังสิ้นสุดสัญญาเช่ายืมชั่วคราวจนถึงจบฤดูกาลปัจจุบันนี้อาจเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้และเช่นกันอาจจะเป็นอะไรที่ทางบาร์เซโลนาเองก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดำเนินการซื้อขาดเขาไปร่วมทีมซึ่งหัวข่าวหลังนี้ไอแซค ซีโลชานยังระบุกระทั่งสื่อสเปนเองอย่างเอสตาดิโอเดปอร์ติโวก็ยังมีการทำวิเคราะห์เอาไว้เหมือนกันนะครับว่าหากมาคัส แรชฟอร์ดสามารถยืนระยะสร้างผลงานที่ดีอย่างช่วงเดือนกันยายนถึงสิงหาคมที่ผ่านมาไปจนถึงสิ้นสุดสัญญายืมตัวเขาเองก็จะยิ่งมีความชอบธรรมที่จะโน้มน้าวให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจในบาร์เซโลนาต้องหันมาพิจารณาทางเลือกการซื้อขาดอย่างจริงจังเมื่อหน้าร้อนปีหน้ามาถึงโดยผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดกับบาร์ซ่าจนถึงตอนนี้คือ3ประตูกับอีก5แอสซิสต์ในการเล่น10นัดรวมทุกรายการและตัวเขาเองก็ไม่ได้ปิดบังความปรารถนาที่จะอยู่บาร์เซโลนาต่อไปโดยเคยออกมาพูดไว้ผ่านทาง TNT Sport ว่าผมต้องการอยู่ต่อแน่นอนให้มากฤดูกาลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คงต้องมารอดูกันส่วนผมแค่ต้องมีสมาธิกับการทำหน้าที่ในส่วนของผมให้ดีที่สุดเท่านั้นพยายามช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้เต็มที่สุดๆในทุกทางที่เป็นไปได้เช่นเดียวกับที่เจ้าตัวเพิ่งมีสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับทาง ITV ซึ่งบางประโยคนั้นกลายเป็นดราม่าในสื่อออนไลน์โดยเจ้าตัวนั้นกล่าวถึงความไม่สม่ำเสมอที่เคยเกิดขึ้นกับเขาสมัยอยู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดว่าเขามองต้นเหตุส่วนหนึ่งมาจากสภาพแวดล้อมที่ขาดความสม่ำเสมอส่งให้สิ่งต่างๆที่ไม่คงเส้นคงวาเกิดขึ้นกับเขาผมรู้สึกเหมือนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่ความไม่สม่ำเสมอมานานมากๆเพราะงั้นมันเลยยากที่คุณจะรักษาความสม่ำเสมอไว้ได้ภายใต้บรรยากาศแบบนั้นผมคิดว่าความสม่ำเสมอเป็นปัจจัยที่ผมต้องนำเข้าสู่เกมของผมและผมกำลังมองหาการทำสิ่งนั้นอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะนำไปสู่ดราม่าขนาดย่อมเพราะแฟนบอลบางส่วนเองก็มองว่าพูดแบบนี้มันไม่ถูกทั้งหมดเนื่องจากสิ่งที่ต้องไม่ลืมด้วยเช่นกันก็คือมาคัส แรชฟอร์ดคือหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่ไม่สม่ำเสมอไม่ใช่ส่วนหนึ่งเท่านั้นกล่าวคือตัวเขาเองก็เป็นตัวละครระดับนักแสดงนำคนหนึ่งขององค์กรที่รันความไม่สม่ำเสมอในสภาพแวดล้อมให้เกิดขึ้นด้วยแต่แนวทางที่เขาออกมาพูดกลับแสดงตัวเหมือนลอยอยู่เหนือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแฟนบอลบางส่วนก็เลยมองว่าไม่ถูกต้องนั่นเองขณะเดียวกันช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้ยังมีประเด็นเกี่ยวกับความเป็นไปของคอบบี้เมนูให้พูดถึงต่อในหน้าสื่ออย่างที่แฟนบอลปีศาจแดงเองก็น่าจะพอได้เห็นผ่านตากันบ้างนะครับกับภาพที่ตัวของคอบบี้เมนูมีการจัดโปรแกรมฝึกซ้อมส่วนตัวในระหว่างเบรกทีมชาติและมีภาพเผยแพร่ออกมาบนหน้าสื่อสังคมออนไลน์ Manchester Evening News ยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตัวของคอบบี้เมนูมีกำหนดจะกลับมาซ้อมที่แคริงตันในส่วนของผู้เล่นที่ไม่ได้มีภารกิจทีมชาติเร็วกว่ากำหนดนิดหน่อยนัยยะสำคัญคือพยายามแสดงความมุ่งมั่นออกมาให้ทุกภาคส่วนเห็นถึงความตั้งใจของเขาที่จะเอาชนะใจรูเบน อโมริมให้ได้ด้วยการทำงานหนักเพื่อโอกาสที่กุนซือวัย 40 ปีจะตัดสินใจลองให้โอกาสเขาออกสตาร์ตตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในฤดูกาลนี้เสียทีหนึ่งหลังเริ่มซีซั่นมา 2-3 เดือนแล้วเขายังทำได้แค่เป็นสำรองที่ถูกส่งลงมาตลอด รายงานของ Manchester Evening News เพิ่มเติมว่าบรรดาผู้เล่นของปีศาจแดงในส่วนที่ไม่มีภารกิจทีมชาติ จะได้เวลาพักเต็มที่ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาไปแล้วนะครับ แต่ในช่วงเวลาเหล่านั้นเรายังได้เห็นคอบบี้เมนูมีการฝึกซ้อมส่วนตัวให้เห็นตลอด สะท้อนความตั้งใจที่เขามีก่อนจะกลับมารวมตัวกับเพื่อนๆที่ไม่มีงานทีมชาติ ลงซ้อมตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมไว้รอเกมเยือนลิเวอร์พูลในวันที่ 19 ตุลาคมที่จะมาถึงในสุดสัปดาห์หน้านี้ข้อมูลของ Manchester Evening News ลงรายละเอียดในส่วนของคอบบี้เมนูกับช่วงเวลาวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าในระหว่างที่ผู้เล่นยูไนเต็ดหลายคนเลือกจะไปพักผ่อนก่อนกลับมารายงานตัวซ้อมในวันจันทร์ แต่คอบบี้เมนูคลุกตัวเองอยู่ที่ศูนย์ออกกำลังกายและศูนย์กีฬาในเมืองเอสเตโปนาประเทศสเปน และเจ้าตัวก็มีการโพสต์กิจกรรมที่มีลงในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งภาพและคลิปวิดีโอ ซึ่งโซเชียลมีเดียของคอบบี้เมนูนั้นมีผู้ติดตามกว่า 3.3 ล้านคนนะครับนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจของเดวิดแมคโดนัลล์หัวหน้านักเขียนค่ายแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าการเคลื่อนไหวผ่านสังคมออนไลน์ครั้งนี้ของคอบบี้เมนูและทีมงานอาจเป็นไปได้ที่พวกเขาต้องการสะท้อนให้เห็นแรงจูงใจในแง่ของการส่งข้อความให้โลกได้เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจและซ้อมหนักขนาดไหน รวมถึงพยายามส่งข้อความที่ชัดเจนในแง่ของการแสดงออกถึงความพยายามทำงานหนักเพื่อหวังจะกลับมามีตัวตนในทีมตัวจริงของรูเบน อโมริมให้ได้อีกครั้งทว่าความคาดหวังยังคงสวนทางกับความเป็นจริงนะครับเดวิดแมคโดนัลล์วิเคราะห์ว่ามันเป็นอะไรที่ยากจริงๆในการจะเห็นคอบบี้เมนูสตาร์ตัวจริงเป็นประจำต่อเนื่องภายในฤดูกาลปัจจุบันหากรูเบน อโมริมยังคงเป็นโค้ชและใช้ระบบหลัง3เป็นหลักมากกว่ารวมทั้งยากมากด้วยถ้าหากบรูโน่ แฟร์นันเดสยังคงยืนหนึ่งในใจของกุนซือวัย 40 ปีในแง่ตัวเลือกที่ไม่อาจ drop ออกจากทีมได้และแนวโน้มที่คอบบี้เมนูจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมมีความเป็นไปได้สูงมากในมุมของเดวิดแมคโดนัลล์ซึ่งเสริมอีกด้วยนะครับว่ามันจะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยหากเมื่อตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี 2026 เดินทางมาถึงและเราจะได้เห็นคอบบี้เมนูไปคุยกับสโมสรเพื่อขอโอกาสย้ายออกจากทีมในรูปแบบยืมตัวชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งเพราะในมุมของตัวนักเตะเองนั้นก็ย่อมต้องดิ้นรนที่จะหาทีมที่สามารถการันตีการส่งเขาลงเล่นต่อเนื่องได้ก่อนในช่วงนี้เพราะมีปลายทางสำคัญคือการต้องได้เล่นเพื่อสร้างผลงานให้อยู่ในเรดาร์สายตาการพิจารณาของโทมัส ทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษที่จะพิจารณาเลือกผู้เล่นไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในกลางปีหน้าต้องไม่ลืมนะครับว่าเมื่อถึงเดือนมกราคมปี 2026 เท่ากับคอบบี้เมนูจะเหลือเวลาแค่ 6 เดือนเท่านั้นในการพิสูจน์ผลงานให้เข้าตากุนซือทีมชาติในแง่นี้หากเขาไม่ได้ลนขวนขวายจะทำอะไรเลยก็ไม่ต่างอะไรกับเขายอมแพ้ที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายซึ่งจะเป็นประสบการณ์ในเวทีเมเจอร์รายการนี้ครั้งแรกของเขาเองด้วยดังนั้นหากยังอยู่ภายใต้การทำงานของรูเบน อโมริมที่ไม่ได้วางใจใช้งานเขาเป็นหลักเขาก็ต้องหาทางเลือกการย้ายออกชั่วคราวไปทำผลงานเพื่อประโยชน์ของอาชีพตัวเองไว้ก่อนเดวิดแมคโดนัลล์ปิดท้ายด้วยนะครับว่ามันเป็นสถานการณ์น่ากระอักกระอ่วนใจ และถือว่าน่าเสียดายไม่น้อยครับที่ผู้เล่นซึ่งเป็นที่รับรู้กันดีว่ามีศักยภาพและพรสวรรค์ต้องมาถูกขังเดี่ยวไว้ไม่ให้มีโอกาสได้ลงแสดงผลงานและศักยภาพในตัวเองออกมา อีกทั้งยังน่าหนักใจต่อตัวของคอบบี้เมนูอีกด้วยในแง่ของความสัมพันธ์กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่หากว่าเขาเลือกจะหักกับทีมจนน่าเกลียดเกินไป เขาก็จะถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่สำนึกคุณสโมสรที่ฟูมฟักมาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนทว่าหากไม่ดิ้นรนทำอะไรเลยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกในชีวิตก็จะมลายหายไปต่อหน้าต่อตาเช่นกัน ลองคิดในมุมของเราถ้าเพื่อนๆเป็นคอบบี้เมนูจะหาทางออกกับสถานการณ์นี้แบบไหน และถ้าในมุมของสโมสรล่ะจะหาทางออกจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจนี้อย่างไร คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ